โอ้สุดยอดดีครับ
โอ้
โอ้ยเบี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 ยแดงจึ้งเลยเบีย
โอ้แดงแดงยิ่งเครื่อง
เบียของเนี่ยแดงเนี่ยเนี่ย
โอ้เด็กยังของของแท้ของแท้
แดงแท้แดงมา
แดงแท้แดงครับแดงแท้
โอ้ย ปวดโพไหล
เอาสบายดีพี่น้องป้องไปครับมื้อนี้เฮาสิมาหาเห็ดไปแกงครับแกงสวยแล้วครับตอนนี้เฮาอยู่ที่ผาตากเสือครับพี่น้องครับ
หลายปวด เอาเท่านี้เดี๋ยวเปิดกล้องกัน
มื้อนี้เฮาก็มาครับต้อมเบสครับกับกบสายปลาครับ สามคน เฮาสิได้เห็ดไปแกงบ่ครับมื้อนี้ ตอนนี้มาไกลครับผาตากเสือเลยครับ ไปครับหาเห็ดกันครับ เอาตื่นสวยเนาะ ครับพอแล้วครับนี่ พอเห็ดแล้วครับ เห็ดยังครับโอ้เห็ดยังนี่คนละดอกหนึ่ง ดอกนี้เลย นี่สองดอกครับอยู่นี่ นี่ดอกนึงครับ จบแล้ว เดี๋ยวงูอยู่ดิ ครับ นี่คือผลงานมือนี่ครับ เห็ดปวกครับพี่น้องเห็ดปวก
เห็ดปวกงูเดียวมากเลยนะครับนี่
ได้เห็ดปวกงูเดียวครับ
พ่อได้แกงครับ เห็ดอะไร
มองล่างเห็นแบบโอ้ยสุดยอดเลย
ตอนนี้เขากำลังเห็ดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเขาสิไปแกงครับ โดยต้อมเป็ดครับ
เอาไอ้รีวะ
ต้อมเบ็ดที่เป็นคนแกงครับมือนี้
ยัดไปครับ
เจ็บต้อมครับ
ยัดไปยัดไป
กบสายปลานางบึงครับ
โอ้ยล่างอยู่ จะว่า
เฮ้ยดีเฮ้ยดี เดี๋ยวเขาล่างเฮ็ดแล้วกินเขาแล้วแล้วเขาสิเรียนน้ำน้ำตกครับมื้อนี้ เอา นะครับแกงเฮ็ดแล้วนะครับแล้วเราจะมาซิมกันโอ้โหฝีมือเชฟต้อม ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับ ตอนนี้เขารอแค่ตำหุ้งครับกบสายปลากำลังไปซื้อตำหุ้งมาครับ กำลังเดินทางมาครับ ตำหุ้งเขาไปตำเองครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอาเครื่องมา ครับ
โอ้
แกงเห็ดเขาก็ได้ที่แล้วครับ
โอ้
กินเขาน้ำตกครับ
โอ้
นี่ครับกบสายปลาไปซื้อตำหุ้งมาแล้วครับ
เฮ้ยมึงทายทายางมาละตาทำของมึงบอกเนี่ย
โอ้ ว้าว
โอ้ยตำหุ้งมาแล้วครับครับ มาเอาสิมา
เอาเลยเอาเลย
มา
สุกแล้วยกเลยพี่กัด
เอาจะมากินข้าวน้ำกันครับวันนี้ครับไป
ยกงอเลยครับ
อืม
มาครับ
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
นี่เข้าครับ
โอ้
โอ้โหแซ่บ ไปแล้วครับ นี่ครับเห็ดปวก โอ้โห ตำเบ็ดเป็นไงครับตำเบ็ดครับ
อืม เหนื่อยครับ
อือหือสุดยอดครับ โอ้โห แกงเห็ดปวกครับแกงเห็ดปวก